ค่ะกราบเรียนท่าน ประธาน กรรมาธิการการปกครองครับท่านไพจิตรศรีวรขาน ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ในกรรมาธิการที่พวกเราให้ความรัก ให้ความเคารพให้ความศรัทธาอย่างยิ่ง ท่านมาจากจังหวัดนครพนม พรรคเพื่อไทยท่าน อาลีไกนาลา รองประธานกรรมาธิการอันนี้พี่หลวงพี่บ่าวผม คบกันมายี่สิบกว่าปี นะครับล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกัน ส่วนใหญ่ไม่ค่อยชนะด้วยกันนะครับแพ้ด้วยกันมาตลอด นะครับรักเคารพศรัทธา แล้วก็มีโอกาสได้นั่งติดกับพี่ วุฒินันท์ จากพรรคก้าวไกลหรืออนาคตใหม่เก่า แต่ว่าได้นั่งคุยกับพี่แล้ว เป็นกันเองรักเหมือนพี่เหมือนน้อง น้องกวินนาถ ก็สนิทชิดเชื้อกัน อีกหลายท่านครับเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง เรื่องพรรคเราแทบจะไม่พูดถึงกันเลย พูดแต่เรื่องเรื่องจังหวัดเรื่องประเทศเรื่องพวกพี่น้อง ร่วมมือร่วมใจกันทำงานนะครับมีความสุขมาก ปีที่แล้วผมสละสิทธิ์ เรื่องมาดูงาน เหตุผลที่ผมไม่อยากจัดที่โรงแรมเนี่ยพี่น้องประชาชนผมเนี่ยอยู่บ้านนอกไม่อยากเข้าไปในหาดใหญ่ และไปเพิ่มความแออัดของการจราจร อยากให้พี่น้องประชาชนซึ่ง กลุ่มแม่บ้านได้ทำ อาหาร แม่ค้าในตลาดแถวนี้ครับได้ขายอาหารก็ถือว่าเป็นการกระจายรายได้ด้วย และเหตุผลอีกข้อหนึ่ง ผมอยาก พาท่านประธานและคณะกรรมาธิการเนี่ยไปเที่ยวปีนังซึ่งเพื่อนผมเนี่ย เป็นเจ้าของปีนังในครึ่งเกาะปีนัง นะครับ วันนี้มาเห็นเครื่องเสียงโน่นนี่นั่นท่านบอกไม่พอใจแล้ว ไม่กี่วันสั่งเครื่องเสียงใหม่มาติดได้หมด เนี่ยเพื่อนผมมันคือรักกันครับ ผม แต่พอดีมันติดโควิดอีกก็คิดว่ายังไงก็ไปไม่ได้แน่ๆแล้วก็เลยต้องจัดเที่ยวนี้จัดก่อนวันนี้ต้องขอขอบคุณจริงท่านประธานและพี่ๆน้องๆในกรรมาธิการ ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมจังหวัดสงขลาผม ได้มาเห็นสภาพความเป็นจริงของพี่น้องผมอยู่อย่างไรแล้วหลาย เขตพื้นที่เขาบอกว่าภาษาใต้เขาเรียกทำเท่า เขาว่านายกชายที่ทำเท่าให้ตายไปยุ่งเขตอื่นเหล่า เช่นทะเลสาบสงขลาเช่นโรงงานอุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อมเนี่ย บางทีอยู่นอกเขตห้าของผมเนี่ย แต่ผมมันดูได้ไม่ได้ครับท่านประธาน เพราะว่าผมเคยประกาศไว้ว่า รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับเอกราชเหนือดินแดน โดยการตั้งงบประมาณเนี่ยซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยมากมาย ปีหนึ่งเป็นหมื่นล้าน ถามว่าพวกเราเคยตายด้วยสงครามไหม ไม่มีเลยตั้งแต่ผมเกิดมา แต่เราตายเพราะสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยประกาศว่าผมต้องเอาเอกราชทางสิ่งแวดล้อม ของจังหวัดสงขลาเนี่ยคืนมาให้ได้ วันนี้เราตายเพราะสิ่งแวดล้อมเนี่ยชั่วโมงหนึ่งไม่ต่ำกว่าแปดคนครับตายด้วยโรคมะเร็ง ตายด้วยโรคร้ายต่างๆที่เกิดจากน้ำเสีย มลภาวะฝุ่น ละอองต่างๆเนี่ย แต่ ทุกรัฐบาลไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเอกราชทางสิ่งแวดล้อมเลย ผมก็เลยประกาศว่าต่อไปนี้ผมจะเอาเอกราชทางสิ่งแวดล้อมกลับคืนมาให้ได้ ก็ปรากฏในเรื่องแรกผมทำเรื่องน้ำเสีย ที่ได้บอกไปแล้วว่า มีโรงงานอุตสาหกรรมมาอยู่บ้านผมเต็มไปหมดมากมาย มาเลเซียบ้างสิงคโปร์มั่งจากจีนมั่งจากกรุงเทพมั่ง แล้วพวกนี้นะบาง บางโรงงานมันดีครับ มันซื่อสัตย์กับพี่น้องชาวสงขลา แต่บางโรงงานเนี่ยมันมาเพื่อหากำไรอย่างเดียว สร้างความบอบช้ำให้กับบ้านผม วันดีคืนดีก็ระบายน้ำเสีย สิ่งปฏิกูลสกปรกลงในแม่น้ำคลองปลาตายเต็มหมด ลงไปสู่แม่น้ำ ในทะเลสาบสงขลา ผมก็ต่อสู้ วันนี้สู้จนโรงงานอุตสาหกรรมยอมหมด เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เขารู้เลยถ้าเห็นรถโลโก้นายกชายเนี่ย อกสั่นขวัญผวาแน่ๆ โรงงานอุตสาหกรรมบางโรงต้องปิด คุณทำร้ายพี่น้องชาวสงขลาผมมากเกินไป บางโรงก็ต้องปิดครึ่งหนึ่งคุณปรับปรุงไป เดี๋ยวนี้เกือบหมดท่านประธานครับ แล้ววันนี้ที่ผมได้พูดเรื่องทะเลสาบผมก็พยายามแก้เรื่องทะเลสาบ หลายคนก็สบประมาทผมอีกว่า เป็นไปไม่ได้ มีคนแก้เรื่องทะเลสาบมาเป็นสิบยี่สิบคนแล้วคนใหญ่ทั้งนั้น ไม่เคยประสบความสำเร็จ ผมบอกจริงครับนั่นคือไม่ใช่นายกชาย แต่ถ้าเป็นนายกชายผมมั่นใจว่าผมทำทำจบ ผมต้องแก้ปัญหาให้กับทะเลสาบสงขลาให้ได้ซึ่งเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่า ของไทยของเอเชียด้วยซ้ำไป นะครับนี่ผมนับหนึ่งแล้วครับ ผมเริ่ม มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่อาจจะนักการเมืองเก่าๆเขาคาดว่า น่าจะไม่ได้หรอก น่าจะแค่นั้นแหละ นะครับแต่ผมนี่มันมนุษย์ ผิดมนุษย์ครับ จริงๆผมเป็นนายกอบจตั้งแต่อายุสามเอ็ด สามสองครับ ผมวางแนวของจังหวัดสงขลาไว้ดีมาก รับความเป็นจริงว่า อย่าไปโทษชาวบ้านอย่าไปโทษใครโทษตัวเองว่ายังไม่ดีพอ วันนี้ผมกลับมา ผมต้องกอบกู้สงขลาผมกลับกอบกู้ภาคใต้ผมกลับ นะครับใครก็หยุดยั้งผมไม่ได้นี่คือความตั้งใจ ผมบอกแล้วว่าคนสงขลาเนี่ยสร้างความเป็นนายกชายให้ผมแล้ว ทุกคนรู้จักคำว่านายกชายแล้ว งั้นผมลืมพี่น้องสงขลาผมไม่ได้ วันนี้ผมบอกครอบครัวบอกเมียบอกลูก บอกว่าเราต้อง ยกระดับ สงขลาขึ้นมาใหม่ เราต้องยกคุณภาพพี่น้องของเราทั้งหมดขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นเลยบอกท่านประธานว่านั่นคือความตั้งใจ เหมือนสร้างสำนักงานนี้ครับศูนย์เรื่องราวร้องทุกข์ คนมารับหมอก็บอกว่าถ้าไม่บ้าสร้างไม่ได้อย่างนี้ มีตังก็สร้างไม่ได้ครับต้องบ้าด้วย นะครับผมอุทิศไงผมตั้งใจแล้วว่าผมต้องทำเพื่อสงขลาเพื่อประเทศ มันอยากฝากท่านประธานครับ คำว่าเอกราช ทางสิ่งแวดล้อมผมอยากผลักดันให้ไปเข้า ในใจของรัฐบาล ในใจของรัฐมนตรีอุตสาหกรรมในใจรัฐมนตรีกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในใจของนายกรัฐมนตรีนะครับอย่าไปมุ่งหวังแต่เอกราชเหนือดินแดน ซึ่งทำให้ชาวบ้านดูเป็นเรื่องผลประโยชน์อะ แต่อันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนได้ และก็ลงทุนน้อยมากนะครับแต่ไม่ให้ความสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านประธานขอบคุณคณะกรรมการที่ให้โอกาสมาเยี่ยมเยียนบ้านผม ให้โอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวสงขลาผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป พวกเราชาวสงขลา คงได้มีโอกาสต้อนรับ คณะ กรรมาธิการปกครองซึ่งผมให้ความรักและศรัทธา อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนหลังจากนี้ อีกสักชั่วโมงนะครับ ก็ได้ลุกขึ้น แล้วกลับไปสนามบินก็ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกคนครับขอกราบขอบคุณครับ